สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเจอตลาดนะคะที่นี่นะคะเป็นตลาดขายของมีคนมาขายของเต็มเลย ตอนนี้นะคะเพิ่งจะเห็นเห็นไหมมีผลไม้เต็มเลยนะคะ ว้าว Hi มีคนมาขายของเต็มเลยเห็นไหม เราสามารถเลือกซื้อของได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนที่เขาทำของเขาเองเนาะ ก็ไม่พอค่ะ อันนี้เขาก็จะเป็นคัพเค้กนะคะ ว้าว Hi, I'm good. มาต่อกันนะคะ ก็ตะกี้เครื่องมันหลุดไปนะคะ ก็จะเป็นสวนผักนะคะ นี่เขาจะเป็นแตงโมลูกเล็กมาก ทุกอย่างตรงนี้นะคะเขาเป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นออร์แกนิกค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น whole chicken skin boneless อ่ะคุณก็มาซื้อได้จากตรงนี้เลยนะคะตัวว้าว ร้านดอกไม้ค่ะ ร้านดอกไม้ ว้าว มีเยอะเลยนะคะ จริงๆแล้วเราก็น่าจะไปเอาเกี่ยวกับ honey นะคะ ร้านนี้เป็นทำ honey ค่ะ Can I get one name คะเขาก็จะมีบัตรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาแล้วก็ติดตามนะคะ ร้านนี้ขายอะไร Hot Coffee กาแฟนะคะ นี่ค่ะ พี่เป็นคนชอบทานกาแฟ โอ้เขาก็จะมีกาแฟมาขาย เอาเครื่องมาวางไว้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ ว้าวอ๋อ นี่เอแคร์ตรงนี้เขาจะเป็นขนมเอแคร์ค่ะ Brazilian cheese bread นะคะ เป็นจริงๆก็คือเอแคร์บ้านเรานั่นแหละ โอเคค่ะ Jalapeño อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆทาโกะนะคะ อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านขนมปังค่ะ ปังขนมปังนะคะ ร้านนี้เขาก็จะเป็นคล้ายๆอ๋ออันนี้เขาจะเป็นอันนี้นะคะ cinnamon sugar ทะเล Oh, let me see. Wow, this is look like my country.
These are beef. We have spinach ricotta. We have chicken. We have apple cinnamon.
What they call about this?
Huh?
What they call about this? What is them?
Inside?
Yeah.
This is beef. This is spinach and ricotta, and that's chicken.
Okay.
That one's apple cinnamon.
<laughs> Okay, understood. Thank you, sir. อ๋อเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นพวก Brazilian นะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้วยฉาบนะคะกล้วยทอดบ้านเรานะคะ โอเคโอ้ยร้อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพีชผลไม้นะคะ อ๋อ ตรงนี้เขาจะเป็นพื้นที่บริเวณของ church นะคะ แล้วก็คนก็จะมาเยอะแยะเลยค่ะ แล้วแต่คุณจะเลือกนะคะ เลือกชมเลือกดูนะคะ <laughs> ร้านนี้นะคะเป็นน่าจะเป็นฮันนี่นะคะอ๋อเป็นน้ำค่ะเป็นน้ำผลไม้นะคะ <laughs> เห็นไหมคะ baby เด็กน่ารักมากเลย อันนี้เขาจะเป็นแบบ tattoo นะคะก็คือเป็นพวกผสมนี่จะเป็นแจมค่ะ เป็นแจมนะคะ โอ้ กูดอันนี้ก็จะเป็นร้านแยมนะคะ มีร้านดอกไม้ร้านแยมร้านไอศครีมร้านอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เยอะแยะเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่นี่เขาก็จะมีดนตรีด้วยนะคะเห็นไหม คนเยอะเลยนะคะก็เลือกเอาว่าเราอยากได้อะไรพี่ก็เพิ่งมาเจอเหมือนกันค่ะวันนี้คือก่อนหน้านี้เราก็เคยไปซื้อของ เนาะ อันนี้เป็น sausage ส่วนมากเขาก็จะเป็นเบเกอรี่นะคะ เป็นเบเกอรี่เข้ามาทำนะคะ Hi, how are you?
You like to try something?
Yes, ma'am.
Have raw organic cold pressed juices.
Mm-hmm.
It's all no sugar, no water, no preservative added. It's completely extract of fruits and veggies.
Oh, okay. Okay, it's okay. I because I did at my home too. <laughs>
Oh, okay.
Okay, I get it. I had a machine and I did every
Acidic juices?
Yeah, I drink every morning and before sleep. Yeah, <laughs> I like it. I did too. Yes, thank you. ร้านนี้จะเป็นพาสต้านะคะร้านตะกี้เนี่ยเขาจะเป็นร้านน้ำผลไม้ก็คือน้ำผลไม้สดนะคะแล้วเราก็เขาก็จะให้พี่ทานแต่ว่าพี่ก็จะแบบว่าเออไม่ทานเพราะพี่ทานทำของพี่เองอยู่แล้ว โอเคร้านนี้เป็นร้านขายหินขายมีดโอเค ร้อนค่ะ ร้อนมาก ร้านนี้เป็นร้านนมแพะนะคะ
Well, no, it's very, very smooth. This one has a little bit of a stronger flavor and more of a like a peppery aftertaste. Yeah, so this is more buttery, smooth. 27.
มีหลายร้านเลยนะคะ ไอศครีม ร้านนี้เป็นร้านไอศครีมนะคะตอนนี้ร้อนๆก็ทานไอศครีมได้นะคะพูดถึงก็น่าซื้อเนาะ <laughs> It's hot. โอเค โอเค ก็จะมีหลายร้านมากเลยนะคะแต่พี่กำลังดูอยู่ว่ามันจะมีร้านไหนที่พี่อยากจะมา ทำได้บาร์บีคิว โอเคค่ะ เราก็ โอเค ก็มีคนเต็มเลยนะคะ ยังไงก็คนที่อยู่ที่อเมริกานะคะ หรือว่าอยู่ที่ฮูสตันนะคะ ก็มาได้นะคะ ที่นี่จะเป็น local market ของที่นี่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ เป็นคือจริงๆ ตรงเนี้ยเขาจะเป็น church นะคะ แล้วก็คนก็จะมาซื้อของก็เป็นคนแถวเนี้ยแหละค่ะที่เขารู้รายละเอียดว่ามีขายที่นี่พี่ก็เพิ่งทราบนะคะ พี่เพิ่งทราบนะคะเนี่ยเป็นบริเวณเขาก็จะขายของกันนะคะ ว้าว เต็มเลยนะคะ ยังไงก็โอเคนะคะ ยังไงก็เราก็มาได้เห็นบรรยากาศของตลาดที่นี่ยังไงก็เดี๋ยวพี่จะถ้าชอบนะคะ ก็กด subscribe แล้วก็ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีวิดีโอใหม่ๆมาอีกนะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเคนะคะ โอเค เราจะจบกันนะคะ บาย